ซ่อมรถหรือจะฆ่าแกงกันก็ไม่รู้ เมนไปช่วยม่อนหน่อยเมนม่อนโดน ม่อนโดน ม่อนโดนบ่นนะเมนเมน แล้วมันทำตา เมนทำเป็นหาวเมนไปช่วยพี่ม่อนหน่อยครับพี่ม่อนซ่อมรถครับเมนครับ เมนครับ
เราชอบกันได้ไหม
เมนครับไปช่วยม่อนหน่อยครับ โอเมน โอเมน ทำตาทำหน้าทำตาโอเมน โอเมน โอเมนครับ นะนะพอเขาเอากล้องหนีทำเป็นหันหน้ามา อ่ะไปส่งกำลังใจให้ม่อนส่งกำลังใจให้ม่อน มินช่วยได้แค่นี้แหละช่วยหาวนั่งรอ
เราจะไป เราจะไปสนามไม่ได้ไป เบ็ดเป่าลมโอ้ยฝนตกพักแล้วไปไหมจะไปไหมเนี่ยพากันไปไหมเนี่ย
ไม่ไหนสนาม
จะเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนนี่เสียก็จะไปกัน